สวัสดีค่ะ นาสาวหนองคายค่ะ มาตำส้มตำเด้อค่ะมื้อนี้ตำส้มตำตำสู่ทุกท่านกินเด้อค่ะเด้อมาตามมากินนำกันเด้อจ้า นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆค่ะทุกท่าน ใส่บักเขือเทศลงไปนะคะ บักเขือมีบักเขือก็ใส่บักเขือนำค่ะ ไผบ่มักก็บ่ใส่เนาะค่ะ บีบบักนาวลงไปใส่เส้นลงไปค่ะ สูตรหน้าบ่ยากเนาะค่ะ ค่ะในนี้ก็มีน้ำปลาร้าแล้วนะคะ มีกะปูดองนะคะกะปูดองนี่คือเพิ่นต้มสุกแล้วเนาะค่ะเพิ่นดองน้ำปลาให้นะคะย่าเฮ็ดให้ค่ะ ส่วนนั่นก็มีปลาร้าโตปลาร้าตอนนะคะ เสร็จแล้วก็น้ำปลาร้าข้างล่างนะคะ ก็มีน้ำกระเทียมดองนะคะ มีน้ำตาลทรายแล้วก็มีผงยายชูผงตาชูนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายตามมักนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ทำการโคเล่โคเล่เลยค่ะทุกท่าน บ่ใส่น้ำปลาเด้อจ้าของน้านะบ่ใส่น้ำปลาเพราะว่าทุกอย่างมันน่าจะเค็มแล้วนะจ๊ะน่าจะเติมน้ำ กระเทียมดองลงไปแล้วแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะ ตัดเค็มนะคะ เรียบร้อยนะคะบ่ได้ตำโดนตำนานเด้อค่ะตำส้มตำ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะทุกท่าน หอมฮวยๆค่ะหอมกะปูน้อยดองค่ะ เสร็จแล้วเราไปตามข้าวเหนียวเราค่ะทุกคน ตามข้าวเหนียวเรามานะคะกำลังนึ่งอยู่ มาแล้วค่ะมาแล้วข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ใส่หวดมาเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกท่าน เอาแบบสะดวกเนาะค่ะ ไปเฮ็ดหยังยากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทีนี้เราก็เอาลงเลยเด้อจ้า ไล่ลงไปเลยนะคะ ไล่ความร้อนของเขาลงไปเลยค่ะ กินกับส้มตำร้อนๆ โอ้ย คือสิตีกันดีเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะ ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ มากินส้มตำนำกันเด้อจ้า ทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ